ทุกๆการกระทำของมนุษย์เราเนาะมันมีเอฟเฟกต์ต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วค่ะแล้วก็ในเรื่องของความยั่งยืนเอาจริงมันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของสังคมด้วย เรากำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็กๆละกันเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำให้ทุกคนในประเทศไทยหรือทุกคนบนโลกสามารถแบบใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนได้ 100% อะไรเงี้ยมันใหญ่เกินคนตัวเล็กๆคนนึงจะทำอะค่ะ ในตลาดปัจจุบันเนี่ยมันยังขาดทางเลือกอะไรอยู่บ้างที่จะทำให้คนสามารถใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนได้มากขึ้นซึ่งตอนนั้นลองดูตลาดก็พบว่ามันมีหลอดทางเลือกมีแปรงสีฟันมีแก้วมันมีทางเลือกอยู่แล้วมากมายเลยแต่สิ่งที่ยังไม่มีในเมืองไทยเลยก็คือยาสีฟันค่ะ technically แล้วคือเหมือนกันคือต้องใช้แปรงสีฟันคู่กับยาสีฟันแต่ว่าสิ่งที่จะไม่เหมือนกันก็คือแทนที่เราจะบีบยาสีฟันที่เป็นเจลลงไปบนแปรงสีฟันก่อนเนี่ยเราแค่เอาเม็ดยาสีฟันเข้าไปในปากแล้วเคี้ยวพอเคี้ยวปุ๊บเขาก็จะแหลกเป็นผงเป็นผงในปากปุ๊บผสมกับน้ำลายในปากเราพอเราใช้แปรงปุ๊บเขาก็จะเกิดเป็นฟองปกติเราก็บ้วนปากหลังแปรงฟันเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะสิ่งเดียวที่ต่างกันคือแค่เราไม่ต้องบีบ ทุกการกระทำของมนุษย์เราเนาะมันมีเอฟเฟกต์ต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วค่ะแล้วก็ในเรื่องของความยั่งยืนเอาจริงมันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของสังคมด้วยซึ่งถ้าถามว่าแบรนด์ชิวยาสีฟันของชิวเนี่ยตอบโจทย์เรื่องความยั่งยืนยังไงถ้าเราเล่าในมุมของสิ่งแวดล้อมก่อนเลยเนาะเราตอบโจทย์ตั้งแต่การลดส่วนผสมลดวัตถุดิบลงตั้งแต่ต้นทางปกติในยาสีฟันเนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสมเยอะแยะมากมายแล้วก็มีน้ำในนั้น 70% ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องขนส่งน้ำไปทั่วโลกก็ได้ชิวก็เอาน้ำออกเลยค่ะแล้วก็ส่วนผสมที่เราใช้ก็เป็นส่วนผสมที่จำเป็นต่อการดูแลปากและฟันจริงๆซึ่งเราก็คงฟังก์ชันเหล่านั้นเอาไว้ค่ะเหมือนยาสีฟันปกติทุกอย่างเลยแต่เราตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกพอเราตัดตัวสิ่งที่ไม่จำเป็นออกเนี่ยเท่ากับว่าเราลดพลังงานที่ใช้ในการผลิตตัวสารเหล่านั้นเนาะที่ไม่จำเป็นเราลดเรื่องของ toxicity หรือมลพิษที่มันเกิดขึ้นระหว่างกระบวนการผลิตด้วยทั้งหมดเหล่านี้ค่ะมันก็จะลดลงไปทีละนิดละหน่อยแล้วก็มาถึงกระบวนการขายเนี่ยค่ะอย่างที่เราเห็น background วันนี้เป็นร้าน refill เนาะลูกค้าเราแทนที่จะต้องไปซื้อยาสีฟันพร้อมกับบรรจุภัณฑ์ใหม่ทุกครั้งทุก3เดือนเขาสามารถที่จะมีทางเลือกเอาบรรจุภัณฑ์ของตัวเองขวดแก้วหรือว่ากล่องกระดาษอะไรก็แล้วแต่มาเติมยาสีฟันในปริมาณที่เขาต้องการจริงๆอันนี้ก็จะลดเรื่องของขยะบรรจุภัณฑ์ลงไปด้วย เราเริ่มทำตั้งแต่เดือนมีนาปี 2019 ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 2 ปีครึ่ง ช่วงแรกเนี่ยต้องบอกว่า awareness กำลังขึ้นเนาะ ตอนช่วงนั้นมีข่าวเรื่องแบบมีหลอดปักในจมูกเต่าเยอะ หรือแบบผ่าท้องปลาวาฬออกมาแล้วเจอขยะพลาสติกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงแรกคนก็ตื่นตัวกันมากเลย เพราะว่าสถานการณ์มันยังแบบเป็นสถานการณ์ปกติอยู่ แต่พอผ่านไปปีนึงเนาะ ก็ไปเจอเรื่องของโควิด ซึ่งพอโควิดเนี่ยมันก็มาชะลอความพยายามของคนที่จะใช้ชีวิตแบบรักโลกมากขึ้นยั่งยืนมากขึ้น แต่ว่าเราต้องยอมรับว่ามันใช้เงินเยอะขึ้นด้วย โจทย์การเริ่มต้นธุรกิจของหลิวอาจจะไม่ใช่โจทย์เดียวกับคนอื่นที่เริ่มธุรกิจก็ได้ค่ะ ซึ่งหลิวอาจจะเป็นธุรกิจที่เรียกเป็นธุรกิจทางเลือกมั้ง alternative business ก็คือเราไม่ได้มุ่งหวังผลกำไรอย่างเดียว เราไม่ได้คิดว่าปีหน้าเราต้อง cost down 5%หรือต้องมี profit เพิ่มขึ้น 15%อันนั้นไม่ใช่เป้าหมายเราอะค่ะ มันคือการที่เราได้รู้ว่าเรากำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็กๆละกัน เราไม่ได้คิดว่าเราจะทำให้ทุกคนในประเทศไทยหรือทุกคนบนโลกสามารถแบบใช้ชีวิตอย่างยั่งยืนได้ 100%อะไรเงี้ยมันใหญ่เกินคนตัวเล็กๆ คนหนึ่งจะทำอะค่ะ สิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือโอเค มีคนรู้เรื่องนี้มากขึ้นแล้วนะ คนใช้แล้วเขา happy กับ Product เรานะ มันตอบโจทย์เขาในแง่ของ functionality ด้วย แล้วก็เขาอยากบอกต่อคนอื่นนะ มันเท่ากับว่ามันเริ่มมีคนที่เขาเริ่ม active มากขึ้นทีละนิด มี Facebook นะคะ Facebook ชื่อ cheww.co ค่ะ เว็บไซต์ก็ชื่อ cheww.co ชื่อเดียวกับชื่อแบรนด์เลยค่ะ แล้วก็มีตามร้าน refill หลักๆ ในกรุงเทพเนาะ มีทั้งที่อ่อนนุชเอกมัย มีที่เพชรเกษมนะคะ แต่ว่าถ้า search ชื่อ cheww.co ไปบน Google ก็จะเห็น list ร้านที่ขายของเราอยู่ในเว็บไซต์ด้วยค่ะ